กรุณากดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป ยิ่งกดไลค์ยิ่งทิ้งคอมเมนต์น่ะมันช่วยดันช่องขอบคุณมากๆครับ ช่วงนี้ราคาต้นไม้กำลังขึ้น จริงๆมันก็ขึ้นมาสักพักแล้วล่ะนะ บางต้นอย่างมอนสเตอร่าด่างมิ้นราคาหลักล้านก็มีครับทำให้ผมนึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ มันมีอยู่ยุคหนึ่งจริงๆนะครับที่ต้นไม้อะแพงกว่าบ้าน ที่ผมพูดนี่เรื่องจริงนะเขาเรียกว่าปรากฏการณ์คลั่งดอกทิวลิป เรื่องนี้เกิดที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ประเทศที่มีศิลปินชื่อดังอย่างแวนโกะเดิมทีดอกทิวลิปเป็นพันไม้จากเปอร์เซีย มีสีสันสวยงาม ซึ่งได้รับการปลูกอย่างแพร่หลายในปลายศตวรรษที่ สิบหก และแล้วก็มีคนส่งเครื่องราชบรรณาการเป็นดอกทิวลิป สิ่งนี้เลยทำให้ภาพลักษณ์ของดอกทิวลิป เป็นดอกไม้ของเจ้าขุนมูลนาย หรือพวกคนชั้นสูง ใครที่พอมีที่ดิน แทนที่จะปลูกพืชผักผลไม้ ก็แห่มาปลูกดอกทิวลิปกันหมด ในช่วงแรกๆนะครับ ดอกทิวลิปจะมีสีแดงสีขาวสีเหลืองสีชมพู คือสีพื้นฐานของมันน่ะ เมื่อปลูกไปเรื่อยๆ สีสันก็จะเริ่มแปลกตามากขึ้น จนมีโรคไวรัสของดอกทิวลิประบาดนะครับ ทำให้มันกลายเป็นดอกทิวลิปสีผสม มีลวดลายบนตัวดอก ทีนี้เลยยิ่งคลั่งหนักกันเข้าไปอีก ไม่ใช่เรื่องในประเทศและต่างประเทศก็เริ่มให้ความสนใจไม่แพ้กัน ในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า หัวดอกทิวลิปหายากชนิดหนึ่งมีมูลค่าสูงถึง สองพันห้าร้อย กิลเดอร์ เมื่อเทียบกับค่าแรงของช่างฝีมือชั้นสูงเลยนะ คือ สามร้อย กิลเดอร์ต่อปี และเนยแข็งขนาด หนึ่ง ตัน สมัยนั้นน่ะสามารถซื้อได้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ กิลเดอร์ แปลว่าคนธรรมดาไม่สามารถซื้อดอกทิวลิปได้แน่นอน บางคนที่มีเงินไม่พอ ก็เอาบ้าน เอาทรัพย์สินต่างๆมาแลกโดยหัวดอกทิวลิปบางพันนะครับ เพียงแค่หัวเดียวนะ สามารถแลกที่ดินทำเลดีๆขนาด สิบสอง เอเคอร์ได้ ราคาประมาณ ห้าพัน กิลเดอร์ หรือประมาณ สามสิบ กว่าไร่นิดๆอ่ะ แค่ดอกมันหัวเดียวนะ ในเมื่อราคามันดีขนาดนี้ ความคลั่งคงไม่หยุดลงง่ายๆ เมื่อดอกทิวลิปเริ่มขาดตลาด ก็เลยมีการเริ่มทำสัญญาเกิดขึ้นครับ สมมุตินะ เฮ้ย ตูอยากได้ดอกทิวลิปก่อนเมษาปีหน้า นายคิดว่านายปลูกทันหรือเปล่า ถ้าได้เอามาขายอัวแล้วไอ้การทำสัญญาที่ว่าก็ขยายไปทั่วจนถึงจุดที่สัญญาซื้อขายดอกทิวลิปอ่ะก็เอาไปซื้อขายกันได้อีกทีนึงอ่ะ สมมุตินะ ผมถือสัญญาใบหนึ่งบอกว่าจะซื้อดอกทิวลิปหนึ่งร้อยดอก ผมก็เอาสัญญาใบนี้เนี่ยแหละไปขายให้คนที่อยากได้อีกที ทีนี้ราคาก็ปั่นกันสนุกเลยครับ รัฐบาลเห็นแบบนั้นเลยกระโดดเข้ามาร่วมแจมด้วย ในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก รัฐบาลชาวดัตช์ห้ามมีการติดต่อซื้อขายสัญญากันเอง รัฐให้เหตุผลว่าจะได้มีการซื้อขายอย่างถูกต้อง ประมาณว่ากลัวประชาชนโดนโกง แล้วในเวลาไม่ถึงหนึ่งปี มนุษย์ก็เริ่มตระหนักถึงมูลค่าที่แท้จริงของดอกทิวลิป ทำให้มีคนล้มละลายไปมากมาย ทีนี้เรามารู้จักกับเจ้าต้นด่างมิ้นแบบคร่าวๆคร่าวๆกันหน่อยนะครับ ลักษณะใบจะมีรูมีริ้วรอบขาดตามใบ อันนี้คือธรรมชาติของมันนะครับ ไม่ได้โดนลมพัดจนแตกแบบต้นกล้วยบ้านเราอะไอ้เจ้าต้นเนี้ยมีอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ด สายพันธุ์ จริงๆไอ้เจ้าต้นไม้พวกเนี้ยนะครับมีความสนใจมาอยู่แล้วแหละ จนยาย่ามาจับ รายงานจากมติชนบอกว่าต้นไม้บางต้นที่ยาย่าจับมีราคาสูงขึ้นถึง ห้า เท่า จนมีคนแซวยาย่าครับว่าอย่าไปยุ่งอย่าไปจับกับต้นไม้เลย เริ่มซื้อยากแล้วเนี่ย <laughs> แล้วพอราคามาแตะที่หลักล้าน คนก็ยิ่งสนใจมากขึ้น ราคาของมันขึ้นอยู่กับสี ใบด่าง หรือพวกการกลายพันธุ์ต่างๆ คล้ายๆเหมือนเราสะสมของรุ่น Limited Edition ที่มีไม่กี่ชิ้นบนโลกอะ่ะ ซึ่งมันทำยากครับ เพราะปกติอ่ะใบมันจะต้องเป็นสีเขียว เพื่อเอาไว้สังเคราะห์แสง ผมไม่ได้บอกว่าฟองสบู่มันจะแตกนะครับ เพราะตอนนี้ราคาต้นไม้หลายพันในตลาดก็กำลังอยู่ในขาขึ้น แต่เมื่อใดที่ความยากในการปลูกมันหายไป คนเริ่มมีความรู้เท่าทันกันหมด หรือแห่ไปปลูกกันเยอะๆเนี่ย พูดง่ายๆประมาณว่ามันปลูกได้มากขึ้นนะนะ จนแซงความต้องการ ก็มีโอกาสที่ราคาจะตกตามตามหลัก demand supply นะ ราคาตกไม่ใช่ไม่มีมูลค่านะครับ มันยังคงมีอยู่ ยกเว้นต้นไม้จะมีลูกเล่นอะไรใหม่ๆก็ว่าไป ที่ผมมาพูดนี่เหมือนดึงสติมากกว่า เพราะคนเราชอบคิดถึงผลประโยชน์ก่อนความเสี่ยงถูกไหมล่ะ มันต้องมีทั้งการหาความรู้ การดูแลรักษาลองผิดลองถูก ไหนจะค่าต้นทุนเวลาต้นทุนเงินอีก ไม่รู้ว่าเราต้องเสียเวลากับมันขนาดไหนเพื่อศึกษา อย่างบอนไซนี่เป็น สิบ สิบ ปีนะ บางต้นก็เป็นพันปีก็มี มูลค่าเรียกว่าแทบจะกำหนดเป็นหน่วยเงินไม่ได้แล้วอะส่วนถ้าคนที่ปลูกเพราะความชอบจริงๆ ผมว่าคนกลุ่มนี้ยังไงก็ไม่มีทางขาดทุนครับ มีแต่กำไรน้อยกับกำไรมากก็เท่านั้น กำไรที่หนึ่งความสุขทางใจ กำไรที่สองถ้าราคาขึ้นก็ขายได้แพง ถ้าไม่ขายก็สุขใจเหมือนได้แบบฟูมฟักต้นไม้ที่รักได้เลี้ยงดูได้แบบได้ดูมันอ่ะเออถ้าคนเคยเลี้ยงอะไรพวกนี้จะเข้าใจแหละ ยังไงพวกงานศิลปะงานคราฟต์มันมีมูลค่าในตัวมันเองอยู่แล้วครับ อยู่ที่ความชอบกับรสนิยมซะมากกว่า สุดท้ายแล้ว ราคาคือตัววัดอารมณ์ของมนุษย์ ทีนี้ก็ต้องรอดูกันแหละว่า มูลค่าที่มันมีอยู่ณตอนนี้คือราคาที่แท้จริงไหม ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิป กรุณากดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป ยิ่งกดไลค์ยิ่งทิ้งคอมเมนต์น่ะมันช่วยดันช่องขอบคุณมากๆครับ